อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับผมพบกับผม Devil Breaker หรือ DBK Channel ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะก็คือคลิปของ การถ่าย บั๊กที่เคยถ่ายคลิปไปนะฮะแล้วก็เรื่องเคลียร์กับ3พอตัว3นะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่จบไปแล้วโอเคก็รู้ว่ามันก็ผิดนะแต่ว่าคือก็จะบั๊กทำไมก็คือสรุปง่ายๆก็คือผิดทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่ผมอาจจะผิดกว่าที่ไปหาเรื่องเขาก็จริงนะแต่คือมันมี บางคนหรือหลายๆคนนะฮะก็มาเสนอความเห็นซึ่งก็โอเคฮะก็ด่าโอเคก็ยอมรับก็ได้ครับแต่ว่าคือด่าแล้วคือจบโอเคหลายๆคนก็ด่าแล้วจบแต่มีคนหนึ่งฮะมันไม่จบฮะ ก็คือผมไปเม้นในใต้ของคลิปของเทพเจ้านะ Crazy Caster Gaming นะฮะน่าจะจำชื่อไม่ผิดนะฮะซึ่งคือผมแบบ คือถ้าเกิดผมทำจริงนะถ้าเกิดผมจะไปเกรียนอย่างนั้นจริงนะผมไปทำนานแล้วซึ่ง ถ้าเกิดทำหลังไมค์คนก็ต้องมาโวยวายแล้วจริงไหมแล้วถ้าเกิดแบบทำหน้าไมค์ผมก็ลงคลิปอยู่แล้ว อีกอย่างนะจะว่าผมบอสก็ได้เพราะว่า ไม่รู้ทำไปทำไมนะมันไม่เกี่ยวกับตัวเองด้วยนะฮะก็แค่ไปพิมพ์หนุกๆหรืออาจจะเป็นว่าเป็นนิสัยผมที่ชอบแบบเกรียนๆชาวบ้านเขาอยู่แล้วนะฮะซึ่งก็มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรือเปล่าครับก็เห็นบางคนมา มีคนหนึ่งนะมาคอมเมนต์แล้วก็แบบคอยตามอยู่ตลอดซึ่ง คือว่างเหรอไม่มีอะไรทำหรือเปล่าฮะคือ พิมพ์พูดอะไรไปเหมือนจะเงียบๆนะก็คือสงสัยไม่สนใจอยู่แล้วนะฮะก็จะพิมพ์เหมือนหาเรื่องอย่างเดียวซึ่งคืออยากจะถามว่าไม่มีอะไรทำจริงๆเหรอฮะ มาพิมพ์แบบอะไรแบบนี้ก็ คือถ้าเกิดไม่ชอบก็คือไม่ชอบฮะ บอกแล้วว่าจะชี้แจงรายละเอียดให้บอกให้ดูคลิปล่าสุดก็ไม่ดูฮะ ต้องลงคลิปนี้อีกโอเค คือก็ไม่เข้าใจละใครบางคนเหมือนกันที่ บอกชี้แจงขนาดนี้ก็ยังไม่เข้าใจก็ไม่รู้พูดไงแล้วนะก็แล้วแต่ไม่ถ้าเกิดจะ ไม่สนใจขนาดนั้นก็ ผมก็ไม่แคร์ก็ได้ แถมอีกอย่างมาขึ้นมึงกูใส่อย่างนี้ก็ไม่ใช่เหตุเนาะ คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ นี่ไม่ได้หัวร้อนนะนี่พูดด้วยเหตุผลนะเว้ย ไม่ใช่บ้านั่น คือทำเพื่ออะไรว่างเหรอ หัดมีเหตุผลบ้างไม่ใช่แบบมาด่าๆแล้วไป รู้บ้างเข้าใจ โอเคคลิปนี้ก็บ่นๆแค่นี้แหละฮะเป็นคลิปสั้นๆเนาะเดี๋ยวคลิปเล่นเดี๋ยวไว้คลิปหน้าละกัน ก็ผมไม่ขอเอ่ยนามละกันเนาะให้เจ้าตัวเขารู้เขาเองเลยไม่รู้จะสำนึกหรือเปล่านะแต่ดูจากสภาพไม่น่าสำนึกอยู่แล้วนะฮะซึ่งผมก็รู้ว่าผมผิดนะแต่อยากให้เข้าใจนิสัยของผมนะฮะก็ ถ้าเกิดไม่ชอบก็อยากให้ปรับก็ปรับก็ได้นะแต่ว่าคือแบบ คือไม่ใช่มาด่าๆกันแล้วคือด่ากันแล้วจบเว้ยแต่ถ้าเกิดไม่จบเนี่ยมันจะอะไรนักหนาไม่เข้าใจเว้ย โอเคฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบเล่นจะกดไลค์และกดแชร์ผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ตัดคลิปไปเลยบ๊ายบาย